วิดีโอที่ท่านได้รับชมต่อไปนี้เป็นเทปเก่าที่นำมารีรัน วัตถุมงคลบางรายการอาจมีการปรับราคา หรืออาจไม่มีให้เช่าบูชาแล้ว สำหรับท่านใดที่สนใจวัตถุมงคล สามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้
มาไฮไลท์วันนี้เลย
เพราะวันนี้เนื้อหาเยอะ
ปกตินี่เนื้อหาเยอะเราก็เลยจะต้องเอาไฮไลท์เราขึ้นมาก่อนเพราะมันเป็นของที่มีจำนวนจำกัดให้เขาดูเลยก็ได้
อ่า
อันนี้นะ
รูปประคำ
อันนี้ ลูกประคำ เขาเรียกหมากนับ
หมากนับ
ก็คือจริงๆแล้วเขาเอาไว้นับแบบนี้
อ่า
คนจะเอาไว้นับก็ได้
อ่า
เอาไว้ภาวนาก็ได้
อ่า
หรือจริงๆแล้วเนี่ยเราทำขึ้นมามันเป็นยางยืด เป็นยางยืดเห็นไหม
ครับ
แล้วก็ร้อยเข้าไป
อืม
ก็อยู่ในข้อมือ
อืม
มันจะอยู่ตรงกับเส้นที่ประจรเวลาเขาสินแสแมะเนี่ยเขาจะแมะที่ตรงนี้พอดี
อืม
ตรงกับเส้นที่ประจรเนี่ยก็จะส่งเสริมเรื่องสุขภาพ
ครับ
แกนกลางสมองความดันหัวใจ
ครับ ครับ
อันนี้ก็คือ มันส่งเสริมเรื่องสุขภาพโดยตรง
ครับ
ยังเป็นเรื่องคงกระพันแคล้วคลาดโชคลาภอำนาจ
ลูกประคำนี่นะ
รูปคำเนี่ยครบเลยเพราะว่า
มัน อ่า
มวลสารที่สร้างเนี่ยไม่ธรรมดา
มาเนี่ยกำลังจะถามลูกเนี่ยทำมาจากอะไร
มวลสารที่สร้างนี่คือสร้างมาจากแร่เหล็ก แร่เหล็กไหลหลายชนิดมาก
อันนี้เหล็กไหลเหรออาจารย์
เป็นแร่เหล็กไหลหลายชนิดแล้วก็จากหลายๆประเภท
โอ้โห อืม
แม่เหล็กดูดติดทุกเม็ด
อืม
หนึ่งวงเส้นมี18เม็ด
18 เมตร
18 เม็ด
อืม
ก็คือ18อรหันต์
อาจารย์ไปได้จากที่ใดมา
สถานที่ที่ได้มาสงวนลิขสิทธิ์ไว้ได้ไหม
โอ้โหบอกหน่อยบอกหน่อยก่อนไหมอาจารย์
เอางี้ดีกว่าในประเทศต่างประเทศค่ะ
ต่างประเทศ
นี่เพราะว่าสมาชิกในไลน์กลุ่มจะรู้ว่าอาจารย์ไปไหนมา
ใช่ว่า
ใช่แล้ว
เพราะว่าจริงๆเราไม่อยากจะเอามาเผยแพร่ในรายการมากเหตุผลมึงพูดมากไม่ได้นะ เพราะมีแค่200เส้น
อาจารย์พูดหน่อย เพื่อสมาชิกจะได้มีความรู้ไงอาจารย์ไม่ใช่อะไรหรอก
อันนี้มันเป็นแร่ที่มีชนวนมวลสารจากหลายหลายที่
อืม
เอามารวมกัน
อ่ะ
แล้วก็เอามาปั้น โดยใช้รักเป็นตัวประสาน
รักประตูประสาน
รักเป็นตัวประสานซึ่งปกตินี่ถ้าเราใช้รักเป็นตัวประสานเนี่ย เป็นอะไรก็แล้วแต่มันก็ค่อนข้างจะแพงอยู่แล้วนะ
อืม
และอันนี้นี่เป็นแร่เหล็กไหลที่เชื่อถือได้ 100% ว่ามีพุทธคุณในตัวสูง และที่สำคัญคือเราเสกด้วยตัวเราเอง
อาจารย์เสกด้วย
เราเสกด้วยตัวเราเองด้วยแล้วก็ครูบาอาจารย์ที่เขาทำมาเขาก็เสกด้วยแล้วก็ผ่านพิธีใหญ่ๆตามความเชื่อเขามาก็หลายครั้งด้วยข้อดีก็คืออันนี้มันเป็นเครื่องรางที่พกติดตัวเราได้เลย
นะครับ แล้วมันช่วยอะไรอาจารย์
จริงๆนะเนี่ยพวกที่ ความจำสั้นสุขภาพไม่ดี
อืม
ไม่ค่อยมีโชคถ้าเราถนัดมือไหนใส่มือนั้น
ไม่ค่อยมีโชคด้วยอาจารย์
เพราะจริงมันเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภเลยนะโชคลาภโดยตรง
อืม
เพราะที่ไปเอาเนี่ยส่วนใหญ่คนไปเอาคือคนที่มีโชคทั้งนั้นเลยแล้วก็มาเช่ากันไปเช่ากันไป
อันนี้ต้องมีคาถาอะไรไหมอาจารย์
ไม่มี
ไม่มีพก
พุทโธ
พุทโธพกติดตัวไป
ก็คือพกติดตัวไปเนี่ยเวลาใส่ก็พุทโธถอดก็พุทโธ
อัน นี้ใส่อาบน้ำใส่นอนใส่อะไรได้หมด
ได้ไม่ละลาย
ไม่ละลาย
ไม่ละลายใส่ได้ติดตัวได้
แล้วมันจะมันขึ้นไหมอาจารย์ใส่แล้วอะ
มันก็ปกติมันก็ต้องมันขึ้นแต่มันเนื้อพระ
อาจารย์แล้วสมมติสายถ้ามันสายยางถ้ามันยืดเรามาร้อยใหม่ก็ได้ใช่ไหมอาจารย์
ได้
โอเค
ร้อยใหม่ได้สลับเม็ดได้อะไรได้แต่อยู่ให้ครบนะ อยู่ให้ครบตามนี้
เพราะ ทั้งหมดมี18เม็ด
18 เม็ดนะ1 2 3 4 5 6 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 18 เม็ด
อาจารย์ผมถามว่าถามหน่อยรูปประคำอาจารย์เนี่ยถ้าสูลูกเขามีลูกมีหลานเยอะเขาตัดแบ่งเลี่ยมห้อยคอคนละเม็ดคนละเม็ดได้ไหม
เฮ้ยไม่ได้ตั้ง18 เม็ด
ไม่ได้ใช่ไหม
เพราะตัวคาถามันลงตามนี้ก็
อ๋อ
มันว่าด้วยเรื่องอสังวิสุโลปุสาผู้พระ9ตัวถอยเดินหน้าถอยหลัง
อ๋อคือแบ่
นวหรคุณ9เดินหน้าถอยหลัง
งไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
โอเคอย่างน้อยต้องทุกคนต้องครบ 18เม็ด
ใช่เพราะเราเสกด้วยนวหรคุณ9เดินหน้าและถอยหลัง
อืม
นวหรคุณก็คือ9ช่องเนี่ยว่าด้วยเรื่องพุทธคุณของพุทธเจ้า9ประการ
ครับ
ที่ถูกต้อง
ครับ
และก็ว่าด้วยเรื่องสิ่งที่ไม่ถูกต้องอีก9ประการ
อืม
เพราะฉะนั้นนี่มันจะใช้ได้ทั้งเรื่องที่ถูกต้องและไม่ถูกต้อง
อ๋อเพราะ
ที่เราเสกลงไปนะ
ไอ้ที่จะอะไรกันที่อาจารย์บอกว่า
พอทุกเส้นเนี่ยเราจะต้องเอามานั่งเสกอย่างเงี้ยทุกเม็ด
โอ้โห
เดินหน้าและถอยหลังทุกเส้นเลย
200เส้น
200เส้นเราจะต้องมานั่งอย่างเงี้ยว่าคาถาลงไปทีละเม็ดทีละเม็ดทีละเม็ด
อืม อืม
ทั้งเดินหน้าแล้วก็ถอยหลัง
อ๋อถ้าทั้งเรื่องที่
เพราะฉะนั้นนี่ถ้าขาดไปแล้ว ไม่สามารถคือห้ามเอาไปแบ่งแต่ถ้าขาดแล้วเอามาร้อยเรียงเหมือนเดิมได้
แต่ยังไงต้องครบ18เม็ด
ต้องครบ18เม็ดไม่งั้นอักขระจะหายไปตัวนึง
อืม แบ่งใครไม่ได้
แบ่งใครไม่ได้
อืม
สามารถเช่าบูชาได้ที่ ไลน์ แอดมันตระสยาม หรือช่องทาง Facebook รายการมันตระสยาม ตามที่อยู่ด้านล่างนะคะ หมวยยินดีให้บริการทุกท่านค่ะ
หมวยคอนเฟิร์มเลยค่ะ